สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้โ๋นใจรักเกษตรก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องบอนสีมาฝากเพื่อนๆนะครับ แต่วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดต แปลงกล้วยเกษตรผสมผสาน ในพื้นที่ของโรงเรียนที่โ๋นใจรักเกษตรและเพื่อนได้ ช่วยกันปลูกช่วยกันลงมือทำก็ผ่านมาแล้วสี่เดือนกว่าๆเริ่มได้มีผลผลิตให้เราได้เห็นผลแล้ว นะครับเห็นไหมครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วต้นกล้วยก็กำลังเจริญเติบโตอย่างดี ยังไม่ได้มาแต่งใบเลยนี่ว่า จะมาแต่งใบไม่เป็นไรวันหลังก่อนนี่ก็ หลังฝนตกนะครับแต่ตอนนี้ก็ กำลังตกอยู่โรยๆอยู่นะครับตกอยู่ปรอยๆ นะครับก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมอัปเดตสวนไปด้วยกันนะครับเห็นไหมครับต้นแคก็ กำลังเจริญเติบโตแล้วนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นะครับระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเราก็ได้เห็นผลผลิตของเรามันรู้สึกชื่นใจนี่ครับดอกแคเพื่อนๆดอกแคแดง นะครับดอกแคแดงนะครับฝั่งนั้นจะมีเยอะกว่านะครับแต่คุณครูท่านก็ได้ มาเก็บไปทานบ้างแล้วนะ ก็เลยเหลือเหลืออยู่ไม่มากแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจะมาเก็บไปผัดผสมกับยอดมันเทศนะ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆผลผลิตที่ เราได้ลงมือทำด้วยตัวของเราเองนะครับแล้วมันก็ได้เห็นการเจริญเติบโตนะครับตามลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็รู้สึกมีความสุขนะไม่ว่าจะเป็นการปลูก ดอกไม้ ปลูกบอนสีปลูก ไม้ประดับอะไรก็แล้วแต่นะ นะครับปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันถ้าเราได้เห็นผลผลิตของเรา นะครับเราก็รู้สึกยังไงอะรู้สึกดีใจเนาะ นะครับรู้สึกเออเราทำไปแล้วมัน เห็นผลนี่นะครับเราทำไปแล้วมันเห็นผล นะครับเราก็รู้สึกว่าเออฉันทำไปแล้วมัน ได้อะไรดีๆกลับคืนมานี่ครับเป็น ดอกแคแดงที่ผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บนะ จริงๆมันเยอะกว่านี้แต่ว่ามันโดนฝนแล้วมัน มันเหี่ยวแล้วนี่นะครับจริงๆจะต้องมา เก็บตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มาเก็บไม่เป็นไรไอเสียก็เสียไปยังไงมันก็จะออกมาใหม่นี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆนี่ไอ้นี้มัน กำลังจะออกดอกมาใหม่แล้วนะครับเห็นไหมครับอ้าวไม่ซูไม่เป็นไรนะ นี่เราจะมาเก็บเลย นะฮะเพื่อนๆเอาไปผัดกินอร่อยนะ หรือคนที่ สูงอายุหน่อยเขาก็ ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะลวกจิ้มน้ำพริกส่วนผมจะเอาไปผัด ผัดกับอะไรนะลืมอีกแล้วโอ้พูดเองลืมเองกับยอดมันนะครับกับยอดมัน นะครับอาจจะเบลอๆหน่อยก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่า อากาศมันน่านอนเสียเหลือเกิน อากาศมันเย็นสบายก็เลยทำให้เรา เบลอๆไปหน่อยอ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเก็บแล้วก็พูดไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราทำแล้ว เราเห็นผลผลิตที่เราได้ ลงมือทำด้วยตัวเองนะเรารู้สึกมีความสุขมากนะครับปลูกเองได้กินเอง นะครับ หลายๆคนที่ เพื่อนๆที่ติดตาม รับชมนะครับเป็นเพื่อนกันใน YouTube นี่แหละนะก็หลายคนนะครับสำหรับผมเขาก็ทำการเกษตรเหมือนกัน นะครับก็แต่ละคนคงจะ เข้าใจเนาะว่าเมื่อได้กินผลผลิตของตัวเองได้เห็นผลผลิตของตัวเองมันรู้สึกดีใจขนาดไหน นะครับผมก็รู้สึกแบบนั้นแหละนะครับผมก็ไม่ใช่คนเก่ง นะครับผมไม่ใช่คนเก่งอะไรมากหรอกนะครับผม เป็นแค่คนบ้านๆคนหนึ่ง ผมเป็นแค่คนบ้านนอกคนหนึ่ง นะครับที่อยากจะ ศึกษาเรียนรู้ และปฏิบัติด้วยตัวของเราเองนะครับแล้วมันก็ได้เห็นผลนะครับมาในระดับหนึ่ง คนเขาก็ดูถูกผมเยอะเออว่าเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เองทำได้บ่ นะครับแต่ผมก็ไม่สนใจนะ ไม่สนใจคำ ดูถูกนินทาอะไรทั้งนั้นแหละนะครับเพราะว่าคนที่นินทาเรามันทำได้ครึ่งหนึ่งของเราหรือเปล่า นะครับทุกคนคิดอย่างนี้นะไอ้คนที่มาพูดวิพากษ์วิจารณ์เราอะไรต่างๆ นะครับแล้วตัวมันเองล่ะมันทำได้ครึ่งหนึ่งของเราไหม นะฮะไม่ได้ว่าใครนะแต่พูด นะครับให้เป็นแรงฮึดสู้ให้เป็น กำลังใจให้เพื่อนๆเฉยๆนะครับว่า ตอนนี้ผมเริ่มชินแล้วนะฮะว่าใคร มาด่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ผมเริ่มชินแล้ว นะครับว่าอะไรก็ว่าไป ถ้ามันไม่เป็นความจริงเราก็ไม่เดือดร้อน ปลูกตรงนี้ไอ้ฝั่งทางนี้ที่เห็นไม่โต นะครับมันไม่โตเพราะว่า ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเพื่อนๆยอมรับตามตรงนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราปลูกแบบ เกษตรธรรมชาตินะครับเกษตรธรรมชาติก็คือ การให้พืช นะครับดูแลซึ่งกันและกันไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้อง ไม่ต้องถอนหญ้าไม่ต้องถางหญ้าอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่นี่ก็มี คนเขามาตัดหญ้าให้นะครับเราก็เป็นกึ่งกึ่งเกษตรธรรมชาตินะเพราะว่าพื้นที่ที่ผมถ้าหากดูแลทั้งหมดมันเยอะนะครับมันเยอะ เพื่อนเพื่อนช่วยผมปลูกก็จริงแหละแต่ว่าเขาก็นะครับไม่ได้มาช่วยผมดูแลอะไรอย่างนี้นะครับถ้าหากผมต้องทำอันนั้นอันนี้ผมก็ทำคนเดียวนะครับแต่ว่าผมทำได้ไหมผมก็ทำได้นะครับทำได้เท่าที่ทำวันหลังก็จะมาตัดนี่ตัด นะครับตัดแต่งใบกล้วยเพื่อให้กล้วยเขานะครับเจริญเติบโตได้เร็ว นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆ นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการ ทำ YouTube ไปด้วยกันนะครับทำผสมผสาน ในเนื้อหาเกี่ยวกับคอนเทนต์ของช่องเรา ใครทำเกี่ยวกับอาหารก็ทำเกี่ยวกับอาหาร ใครทำเกี่ยวกับการเกษตรก็นะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับการเกษตรก็ไม่ใช่ว่าจะต้อง ปลูกแค่พืชผักอย่างเดียว นะครับมันไม่ใช่มันเกี่ยวกับการเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์การประมง นะครับไม้ดงไม้ดอกไม้ประดับบอนทรงบอนสีบอนไซ นะครับก็เกี่ยวข้องทั้งหมดแหละนะครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับวันนี้โอนใจรักเกษตรอยู่หลังกล้องนะครับไม่ได้ออกหน้ากล้องเพราะว่าไม่ต้องการให้เพื่อนๆเห็นหน้าของผม นะครับไม่ต้องเห็นหน้าผมมากหรอกนะครับฟังเสียงก็พอนะครับคลิปไหนที่ผมไม่ออกหน้าแปลว่าคลิปนั้นผมจะนะครับพูดคุยนะครับเรื่อง อะไรต่างๆให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะ ดูเพื่อนๆตรงนี้รกมากเลยนี่ยังไม่คนเขายังไม่ได้มา ทำความสะอาดให้นะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อน เพื่อนๆนี่คืออะไรเห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือโสมไทยนะครับเพื่อนๆสามารถกินได้นะ บางคนนี่เขาให้เด็ดยอดแล้วก็ สามารถตัดกิ่งปักชำได้ด้วยนะแต่ผมยังไม่เคยลองทานนะครับเยอะมากนี่ขึ้นอยู่กับหญ้านะครับจนหลายๆคนเขาก็คิดว่า เป็นวัชพืชแหละแม้แต่ผมเอง นะแม้แต่ผมเองแต่ก่อนผมก็ คิดว่าเป็นวัชพืชนะครับ นี่เริ่มมีศัตรูพืชแล้วครับเพื่อนๆเริ่มละ หนอนมันเริ่มมาแล้ว นะฮะเวลาต้น ไหนสมบูรณ์พวกหนอนมันก็ ชอบมาจ้องจะอย่างนี้แหละนะครับแต่ไม่เป็นไร เราสามารถแก้ไขได้ นะครับส่วนฝั่งนั้นก็ นะครับเหมือนเหมือนฝั่งนี้แหละนะครับก็จะเริ่มเติบโตไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะ ดูแลนะครับอะไรไปเรื่อยๆแหละนะครับทดลองศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวของเราเอง นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพาเพื่อนๆทุกคนมาชม นะครับแปลงกล้วยเกษตรผสมผสานที่ โอ๋นใจรักเกษตรและเพื่อนนะครับได้ช่วยกันปลูกนะครับในพื้นที่ของโรงเรียนของเราเป็นการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัตินะครับแล้วก็เห็นผลจริงนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆไปด้วยกัน โควงโควิดมันก็อยู่ กับเราอีกนานแหละนะผมนึก นะครับถ้าหากยังมีคน ประมงประมาทกาดตกอย่างนี้นะครับมันก็ ไม่หายกับเราไปไหนหรอกนะครับเราก็ ที่ดีที่สุดก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาชมฝั่งนู้นก่อน ยังไม่เคยได้พาชมนะ เพื่อนๆนี่ต้นใหญ่ๆตรงนี้คืออะไร คือมะนาวนะครับเพื่อนๆมันเป็นมะนาวบ้านนะ แล้วมะนาวนี่ลูกใหญ่ด้วยนะเหมือนส้มอะไรนะส้มเขียวหวานเลย นู่นเห็นไหมครับเห็นไหม ผมเข้าไปไม่ได้นะมันรกนะครับเดี๋ยวเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับส้มลูกใหญ่โอ้ส้มนะมะนาวครับลูกใหญ่เหมือนส้มเลยขออภัยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมครับอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติ นะครับมองไปยิ่งฝนตกเสร็จนี่โอ้โหเขียวชอุ่มสดชื่นสวยงาม นะครับแต่ข้อเสียคือยุงมันเยอะไปหน่อยนะครับเราก็อยู่นานไม่ได้นะครับอาจจะมีสัตว์มีพงมีพิษ แต่ว่าผมก็ป้องกันตัวเองนะนี่ ผมป้องกันตัวเองก็ ผมก็ต้องใส่บูทนะครับใส่บูท นะครับเราทำอะไรเราก็ต้อง รู้จักป้องกันตัวเองแหละนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าหากมีคำถามหรือคำติชมอย่างไรสามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับฝากช่องเกษตรทุกช่องด้วยนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะครับมีเนื้อหาสาระมีความรู้ทุกช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับการปลูกพืชปลูกผักปลูกไม้ดงไม้ดอกไม้ประดับบอนทรงบอนสีอะไรก็แล้วแต่นะครับกดไปดูกดไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ